ครับสวัสดีครับ พบกับ Boat UsedCar ครับ วันนี้ผมมานำเสนอ Toyota Altis นะครับ Altis นะครับ Altis นะครับแล้วแต่คนเรียกนะครับ 1.6 นะครับตัวนี้หน้าใหม่แล้วเรียกตัวมิดนะครับคันนี้ไมล์เพียง 70,000 โลเท่านั้นครับ จัดเกรด A ด้วยนะครับ ครับ จัดเกรดโดยทีมวันทูคาครับผม เกรด A ครับเข้าวันจันทร์นี้ครับไมล์เพียง 70,000 นะครับรถนิยมอีกหนึ่งรุ่นเลยนะครับ เดี๋ยวเราพันก่อนนะ ถ้าใครสงสัยอะไรก็สามารถสอบถามมาได้ที่ 087-739-1900 ได้เลยนะครับ ยินดีตอบคำถามทุกท่านนะครับผม เนี่ยนะครับ ดูจากภายนอกแล้วก็สวยนะครับมีอาจจะเก็บรอยบ้างเล็กน้อยนะครับผม นี่นะครับผมดูสภาพภายนอกกันก่อนนะฮะ นี่นะครับ สีเทาเงินนะครับผมหรือ เขาเรียกว่าสีบรอนซ์นะครับแต่เขาเรียกจริงแล้วสีเทาเงินนะครับผม นะครับสีเทานะครับ ดูครับ ปลดล็อกกัน นะครับเบาะหนังครับผมวันนี้ นี่ครับเบาะหนังนะครับ ใช่อันนี้สวยนะครับเห็นไหมฮะ นะครับ ซื้อใช้เองก็ได้นะครับผมหรือซื้อขายต่อเอากำไรต่อก็ได้นะครับ นี่ครับ สีสวยเลยนะครับผม โอ้โห หน้าจอธรรมดานะครับไม่ได้ DVD นะครับผม นะครับ ให้เพียง 70,000 เท่านั้นเองครับผมเดี๋ยวผมลองสตาร์ทเครื่องให้นะครับ นี่นะครับผม 70,000 เห็นไหมครับ ไม่เพียง 70,000 เท่านั้นเองครับนี่นะครับไปดูกันชัดๆนะครับ 71,000 ครับผม เข้าวันจันทร์นี้นะฮะเดี๋ยวอยู่ระดับที่เท่าไหร่เดี๋ยวสาวผมมาถ่ายให้ดูนะครับว่าอยู่ระดับที่เท่าไหร่แต่อยู่ใน100คันแรกแน่นอนครับผม นะครับอาทิตย์นี้ไม่มีรถจากไทยโอลิกนะครับผมรถสิ้นเดือนครับผมเพราะเขาปิดยอดนะครับแต่เข้าต้นเดือนหน้านะครับ รถไทยโอลิกนั้น ทุกท่านจะรอคอยรถโอลิกรอก่อนนะครับผม นี่นะครับนี่ดูสำเนาเรารถนะครับ รถปี19แท้นะครับผม 1.6 นะครับผมนี่นะครับให้ดูสำเนาเลยนะครับผม นี่นะครับป้ายสีต่อมาแล้ว67นะครับผม ภายในเรียบๆเลยนะครับผมเห็นไหมครับ ไม่ต้องไปทำอะไรมากเลยนะครับ เอาขับไปใช้ได้เลยนะครับ ดูครับดูกรุงดูเกียร์นะครับ แน่นอนจริงๆครับเดี๋ยวผมเปิดฝาโปร่งให้ดูครับ เห็น push start นะครับผมนี่ครับ นี่ push start นะครับ เห็นไหมฮะปุ๊บสตาร์ท ไม่ใช่กุญแจไขนะครับ นี่ครับเครื่องเป็นอย่างนี้นะครับผม ไม่แน่ใจว่าเขามีฝาไหมหรือเปล่าครับแต่ว่าทันทีไม่มีให้นะครับแต่เป็นอย่างนี้อยู่แล้วแล้วได้เลยครับ นี่นะครับ ถ้าเป็นอย่างนี้ รถไม่ล้างเครื่องนะครับผมนั้นเอาไปล้างเครื่องหน่อยนะครับก็จะสวยเลยหล่อเลยนะครับ เกรด A ครับเห็นไหมครับผม มีตามอกงมกอยู่ครบเลยนะครับนี่ครับ เดิมๆนะครับรถเดิมๆนะครับผม นะครับดูน็อตนะครับ เห็นไหมฮะ สวยเลยครับผม ไปทำสะอาดหน่อยนะครับผมตรงเครื่องนะฮะ ก็หล่อเลย นะครับ นี่ครับ สวยงามเลยนะครับผมดูดิครับ นี่ครับตรงนี้ยังกลมเปี้ยเลย เกรด A นะครับขุมกันนี้นะครับ คุณบอกอยากดูท้ายได้เลยครับ เดี๋ยวเปิดท้ายดูครับ นี่ข้างท้ายครับข้างท้ายนะครับปั๊บ มีใบไม้ด้วยเอาให้ครับ เดิมๆนะครับเห็นไหมฮะ เดิมๆอยู่เลยนะครับผมดูตรงโครงตะเข็บนะครับ เดิมๆ ไอเห็นน้ำก็คือผมเอามาล้างมาแล้วครับผมแต่แค่ไปล้างเครื่องเท่านั้นเองนะครับ เห็นไหมฮะตะเข็บยังเดิมๆอยู่เลยนะครับ นี่ครับ นี่นะครับไม่มีชนครับผมคันนี้ สองข้างเลยนะครับซ้ายขวามีเวทอาร์คเดิมๆเลยนะครับ ยาลงยาไหลไม่ให้ครบเลยครับเครื่องมือนะฮะ นะครับเห็นไหมฮะอุปกรณ์เข้าไม่ให้ครบเลยนะครับ ฉะนั้นเข้าวันจันทร์นี้นะครับเราอยู่อันดับที่เท่าไหร่ก็ ลองเข้ามาดูรายการประมูลได้นะครับ เนี่ยดูกทไว้ก็ได้นะครับผมกทนี้ นะครับ <coughs> นะครับก็ขอขอบคุณครับทุกท่านครับที่รับชมนะครับคลิปนี้แล้วก็ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งครับ รับชมคลิป BM 730 LD นะครับ ไม่ว่าจะเป็นรีวิวกับรถหรือบรรยากาศการประมูล นะครับคุณดูหลักพันแล้วครับหรือหลักร้อย ขอบพระคุณครับ ที่รับชมนะครับทุกๆคลิปนะครับนั้นขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับ มีความสุขกันทุกคนนะครับผมติชมผมมาได้เลยนะครับผมจะได้นำไปแก้ไขนะครับผมไม่ต้องเกรงใจนะครับไม่ต้องเกรงใจ ติชมกันได้นะครับ ผมได้นำมาแก้ไขนะครับอันนี้เพียง ผมก็ให้ดูเพียงเท่านี้ รถโตโยต้าออทิสนะครับ 1.6G มิดแล้วอันนี้ นะครับหน้าใหม่นะครับปี 19นะครับ ขอบคุณครับท่าน ครับ